ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาคนที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐได้ถ้าไม่ใช่นักการเมืองมาก่อนก็ต้องเป็นนายทหารหรือไม่ก็ต้องเป็นนักกฎหมายนะครับแต่ว่าพอประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับเช่นเดียวกันกับกระแสข่าวที่ว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กครับซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสื่อสังคมออนไลน์อันดับหนึ่งของโลกอย่าง Facebook ก็เตรียมที่จะลงสนามการเมืองกับเขาด้วยเหมือนกันครับ ที่มาของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับเมื่อมาร์คระบุใน Facebook ของเขาว่าเป้าหมายประจำปีใหม่หรือ New Year Resolution ในปีนี้ก็คือการพบประชาชนให้ครบทั้ง ห้าสิบ รัฐของประเทศให้ได้ก่อนสิ้นปีครับซึ่งที่ผ่านมาเขาได้ใช้เวลาอยู่ในหลายรัฐแล้วดังนั้นจึงเหลืออีกประมาณ สามสิบ รัฐครับโดยจุดประสงค์ก็คือการออกไปพูดคุยกับคนทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่การงานและมุมมองต่ออนาคตครับ ที่ผ่านมาเป้าหมายของเขามีทั้งการเรียนภาษาจีนกลางครับการสร้างปัญญาประดิษฐ์มาช่วยดูแลบ้านอ่านหนังสือเล่มใหม่เดือนละสองเล่มรวมไปถึงการวิ่งระยะทางรวม สามร้อยหกสิบห้า ไมล์ครับ จนถึงตอนนี้มาร์คได้เดินทางไปแล้วหลายรัฐนะครับโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็ไปที่รัฐวิสคอนซินเพื่อไปเยี่ยมกิจการฟาร์มปศุสัตว์ของครอบครัวหนึ่งและมีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหลายรัฐที่เขาไปต่างก็เป็นรัฐ swing state ครับหรือรัฐที่ไม่ได้เป็นฐานเสียงทางการเมืองของพรรคใดพรรคหนึ่งและมีโอกาสเลือกผู้นำจากทั้งพรรครีพับลิกันและเดโมแครตได้ทั้งคู่อย่างเช่นรัฐโอไฮโอ มิชิแกน นอร์ทแคโรไลนา นอกจากนี้ก็ยังมีรัฐอื่นๆด้วยนะครับทั้งรัฐอินเดียนา เท็กซัส เซาท์แคโรไลนา ลุยเซียนา อลาบามา และมิสซิสซิปปีครับ อย่างที่รัฐมิชิแกนนะครับเขาได้ไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดในเมืองดีทรอยต์ขณะที่รัฐโอไฮโอครับเขาได้ไปเซอร์ไพรส์ครอบครัวหนึ่งขณะกำลังรับประทานมื้อค่ำซึ่งครอบครัวนี้ที่ผ่านมาโหวตให้กับพรรคเดโมแครตตลอดแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุดครับกลับลงคะแนนเสียงให้กับโดนัลด์ทรัมป์ ส่วนที่เซาท์แคโรไลนาครับเขาได้ไปโบสถ์ของคนผิวดำที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งขณะที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาเขาได้ไปเยี่ยมชมฐานทัพฟอร์ตแบร็กซึ่งเป็นฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ดูจากภาพแล้วไม่ต่างอะไรกับนักการเมืองที่ลงพื้นที่หาเสียงเลยนะครับแต่ว่าหากมาร์คลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจริงๆมีผู้วิเคราะห์ครับว่าเขาน่าจะลงสมัครในปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออีก เจ็ด ปีข้างหน้ามากกว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปในปี สองพันยี่สิบ เพราะเขากำลังจะมีอายุครบ สามสิบสาม ปีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับโดยรัฐธรรมนูญสหรัฐกำหนดไว้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐต้องเป็นผู้ที่เกิดในพื้นแผ่นดินของสหรัฐและมีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปซึ่งจนถึงตอนนี้ประธานาธิบดีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือจอห์น เอฟ เคนเนดีที่เป็นผู้นำสหรัฐตอนมีอายุ สี่สิบสาม ปีครับ ประเด็นท้าทายต่อมาของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็คือประธานาธิบดีของสหรัฐทั้ง สี่สิบห้า คน รวมทั้งตัวโดนัลด์ทรัมป์ทุกคนนับถือศาสนาคริสต์กันหมดเลยนะครับ แต่ว่ามาร์คครับถูกเลี้ยงมาจากครอบครัวที่เป็นชาวยิว และโตมาเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าครับ แต่ว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมามาร์คกลับบอกว่าศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ปัญหาต่อมาก็คือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ เพราะว่ามาร์คคือบุคคลที่รวยที่สุดในโลกอันดับ หก ครับ เนื่องจากบริษัท Facebook มีมูลค่ากว่า สามแสนล้านดอลลาร์ และมีพนักงานเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน คนครับ แต่ว่าหากโดนัลด์ทรัมป์สามารถเป็นผู้นำสหรัฐได้ตลอดรอดฝั่ง มาร์คก็คงจะไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับ แต่ก็อาจจะมีคนโจมตีได้ว่าเขาไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลของประชาชน เห็นได้จาก Facebook ครับ ที่ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้มักถูกนำไปเป็นเครื่องมือหารายได้ของบริษัท
Uh,
ส่วนอีกประเด็น หนึ่งก็คือเรื่องประสบการณ์ครับ
really special. Uh, yesterday, the President of the United States, Barack Obama.
แต่ว่าที่ผ่านมามาร์คเคยพบกับ ผู้นำโลกมาแล้วมากมาย
How are you?
รวมทั้งประธานาธิบดีบารักโอบามาไปจนถึงสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส
Good. Uh, coming off of a
และยังเคยแสดงจุดยืนทางการเมืองสนับสนุนนโยบายเปิดรับผู้อพยพด้วย เพราะ Facebook ก็เหมือนกับบริษัทมากมายในซิลิคอนวัลเลย์ครับ ที่พนักงานจำนวนไม่น้อยเป็นชาวต่างชาติ นอกจากนี้ยังคัดค้านนโยบายปิดรับผู้อพยพจากประเทศมุสลิมชั่วคราวด้วยครับ เพื่อนตอนเด็กๆของมาร์คบอกครับว่าเขาชอบเล่นเกม Civilization ซึ่งผู้เล่นจะต้องสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาครับ นอกจากนี้มาร์คยังชอบเล่นบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Risk ที่แปลว่าความเสี่ยง โดยเป้าหมายของเกมก็คือการครองโลกให้ได้ครับ ส่วนซีรีส์โปรดของเขาก็คือเรื่อง Game of Thrones หรือมหาศึกชิงบัลลังก์อันโด่งดังนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเมื่อสื่อถามมาร์คถึงการลงสนามการเมือง เขาตอบว่าจุดมุ่งหมายตอนนี้ก็คือการสร้างชุมชน Facebook และทำงานมูลนิธิกับภรรยาครับ แต่เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่านี่หมายถึงการปฏิเสธไม่ลงสมัครเลือกตั้งตลอดไปเลยหรือไม่ มาร์คกลับไม่ได้ตอบแบบชัดเจนครับ คนที่ใกล้ชิดกับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนั้นฝันอยากที่จะเป็นจักรพรรดิครับ แต่ว่าถึงตอนนี้เขาจะยังไม่ได้เป็นผู้นำของประเทศโลกเสรี แต่เขาก็เป็นผู้นำของโลกออนไลน์ไปแล้ว เพราะว่า Facebook ตอนนี้มีผู้ใช้ทั่วโลกมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านคน หรือคิดเป็น หนึ่งในสี่ ของประชากรทั่วทั้งโลกครับ